หลักประกันความมั่นคงธำรงรัฐ ต้องพิพัฒน์อุตสาหกรรมนำสมัย กิจป้องกันประเทศเดชพไทย นวัตกรรมมั่นคงไทยได้พึ่งพา ตามที่ยุทธศาสตร์ชาติด้านความมั่นคงและด้านการสร้างความสามารถในการแข่งขัน ได้ให้ความสำคัญกับการพัฒนาศักยภาพของประเทศ ให้พร้อมเผชิญภัยคุกคามต่อความมั่นคงของชาติ ลดการพึ่งพาจากต่างประเทศ รวมทั้งส่งเสริมการวิจัย และพัฒนาต่อยอดอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงในเชิงพาณิชย์ รัฐบาลจึงมีนโยบายที่จะพัฒนาและส่งเสริมอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ ให้มีความเจริญก้าวหน้า สามารถพึ่งพาตนเองได้ และมีศักยภาพในการแข่งขันระดับสากล โดยกำหนดให้อุตสาหกรรมป้องกันประเทศ เป็นอุตสาหกรรมเป้าหมายลำดับที่ 11 ปัจจุบันส่วนราชการของกระทรวงกลาโหม ได้ให้ความสำคัญกับการวิจัย พัฒนาวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรม เพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งของรากฐาน การขับเคลื่อนอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ มุ่งสู่การพึ่งพาตนเอง โดยแสวงหาความร่วมมือด้านการวิจัย กับหน่วยงานภายนอกกระทรวงกลาโหม ทั้งภาครัฐและเอกชน ได้แก่ สำนักงานการวิจัยแห่งชาติ สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ ในการแลกเปลี่ยนนักวิจัย ส่งเสริมงานวิจัยด้านความมั่นคง จัดตั้งศูนย์ความร่วมมือด้านเทคโนโลยี และได้ลงนามบันทึกความเข้าใจกับบริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชน เพื่อร่วมมือกันวิจัย และพัฒนาผลิตภัณฑ์ทางทหารสำหรับการพัฒนาในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ และการช่วยเหลือประชาชน รวมทั้งได้ลงนามความร่วมมือกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ ร่วมกันจัดตั้งศูนย์ความเป็นเลิศด้านนวัตกรรม แบตเตอรี่ล้ำสมัยที่ผลิตจากวัสดุภายในประเทศ ด้านงานมาตรฐานทางทหาร ได้บูรณาการให้มีการทำงานร่วมกันระหว่าง คณะกรรมการเหล่าทัพ โดยให้แต่ละเหล่าทัพเป็นหน่วยงานรับผิดชอบหลักในการกำหนดทดสอบ และรับรองมาตรฐานอาวุธยุทโธปกรณ์ ทางบก ทางน้ำ และทางอากาศในภาพรวม ทำให้มีความเป็นเอกภาพตรงตามความต้องการของเหล่าทัพ ทั้งนี้การขับเคลื่อนกระบวนการผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์ดังกล่าว มุ่งเน้นการดำเนินการผ่านกระบวนการวิจัยและพัฒนา โดยผ่านการทดสอบการใช้งาน เพื่อรับรองมาตรฐาน และได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการมาตรฐานยุทโธปกรณ์กระทรวงกลาโหม ก่อนเข้าสู่สายการผลิต โดยมีขั้นตอนสำคัญดังนี้ ระยะที่ 1 การกำหนดความต้องการ การเพิ่มขีดความสามารถของหน่วยงานรับผิดชอบในการผลิต และศึกษาความเป็นไปได้ในการวิจัยและพัฒนาให้ตรงความต้องการด้านยุทธการ ระยะที่ 2 การวิจัยและพัฒนาต้นแบบ ตั้งแต่แนวคิดจนได้ต้นแบบงานวิจัยที่ตอบสนองความต้องการทางยุทธวิธี และด้านยุทธการ รวมทั้งการกำหนดมาตรฐานขึ้นมารองรับ เพื่อเป็นหลักประกันว่าผลงานวิจัยชิ้นนั้นมีคุณภาพ และมีคุณลักษณะที่ตรงกับความต้องการใช้ในราชการ โดยมีหลักนิยมของหน่วยรองรับ และผ่านความเห็นชอบจากคณะกรรมการมาตรฐานยุทโธปกรณ์กระทรวงกลาโหม ระยะที่ 3 การพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ และการบรรจุใช้ในราชการ เพื่อพัฒนาต้นแบบวิศวกรรม ไปสู่อุตสาหกรรมป้องกันประเทศ ต่อยอดพัฒนาความพร้อมในการผลิตจากโรงงานภาครัฐและเอกชน โดยเหล่าทัพได้รับการจัดสรรงบประมาณในการจัดหายุทโธปกรณ์ ที่เป็นผลงานวิจัยเข้าใช้ในราชการ และสนับสนุนการส่งกำลังซ่อมบำรุงตลอดการใช้งาน จนถึงขั้นจำหน่ายออกจากราชการ สำหรับอาวุธยุทโธปกรณ์ที่สามารถผลิตขึ้นเอง และผ่านความเห็นชอบจากคณะกรรมการมาตรฐานยุทโธปกรณ์กระทรวงกลาโหมแล้ว รวมทั้งโครงการวิจัยและพัฒนาที่สำคัญได้แก่ ปืนใหญ่ขนาด 155 มิลลิเมตร อัตราจรล้อยาง ได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีจากประเทศผู้ผลิตที่มีมาตรฐานสากล ทำให้ในปัจจุบันช่างฝีมือของหน่วยงาน มีขีดความสามารถในการผลิตและประกอบชิ้นส่วนได้เอง โดยผลิตได้แล้วจำนวน 18 กระบอก ซึ่งได้ส่งมอบให้กองทัพบก โดยกองพลทหารปืนใหญ่ไปทำการทดลองใช้งาน และทดสอบการฝึกหน่วยทางยุทธวิธี ผลการประเมินของหน่วยใช้มีความพึงพอใจอยู่ในระดับสูง ปัจจุบันอยู่ในระหว่างการผลิตให้กับกองทัพเรืออีก 6 กระบอก ปืนใหญ่ขนาด 105 มิลลิเมตร M425 อัตราจรล้อยาง ได้ทำการผลิตและส่งมอบให้กองทัพบก โดยกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 20 ไปแล้วจำนวน 8 กระบอก โครงการวิจัยและพัฒนาเครื่องยิงลูกระเบิดขนาด 120 มิลลิเมตร M132A1 แบบอัตราจรล้อยาง โดยได้วิจัยและพัฒนาร่วมกับรัฐอิสราเอล รับการถ่ายทอดเทคโนโลยี ATMM ทำให้ศูนย์อำนวยการสร้างอาวุธ สามารถสร้างระบบยิงลูกระเบิดขนาด 120 มิลลิเมตร แบบอัตราจรล้อยางขึ้นเอง ด้วยเทคโนโลยีไฮโดรนิวเมติก ในการรับแรงสะท้อนถอยหลังของลำกล้อง โดยการออกแบบและสร้างกระบอกรับแรงประกอบ รวมกับแส้เครื่องยิงลูกระเบิด พบว่าระบบรับแรงสามารถลดแรงสะท้อนถอยหลังได้มากถึง90%เทียบเท่ากับระบบรับแรงจากต่างประเทศ รวมทั้งได้วิจัยระบบอำนวยการยิงอัตโนมัติ ซึ่งประกอบด้วยการพัฒนาระบบค้นหาเป้าหมาย การส่งคำขอยิงแบบดิจิตอลมายังศูนย์อำนวยการยิงที่พัฒนาโปรแกรมการคำนวณหลักฐานยิง การบริหารภารกิจยิง ส่งเป็นคำสั่งยิงดิจิตอลไปยังระบบควบคุมการยิงของเครื่องยิงลูกระเบิด เพื่อตั้งหลักฐานยิงและทำการยิงอัตโนมัติ ซึ่งมีประสิทธิภาพเสมือนระบบ และยุทโธปกรณ์ที่จัดหาจากต่างประเทศ ขีดความสามารถทางยุทธวิธีที่สำคัญคือ ความแคล่วคล่องในการเคลื่อนที่ ความรวดเร็วในการตั้งยิง และการย้ายที่ตั้งยิง โดยในการเข้าที่ตั้งยิงเร่งด่วนแบบอัตราจร ใช้เวลา 25 วินาที แบบลากจูงใช้เวลา 1 นาที 41 วินาที ในการเข้าที่ยิงประณีตจะใช้เวลาเพียง 2 นาที ขณะที่แบบลากจูงจะใช้เวลา 5 นาที 30 วินาที ขณะนี้ได้ผลิตเครื่องยิงลูกระเบิดขนาด 120 มิลลิเมตร แบบอัตราจรล้อยาง โดยส่งมอบให้กับกองพลทหารราบที่ 2 รักษาพระองค์แล้ว จำนวน 8 หน่วยยิง และอยู่ในระหว่างการผลิต ซึ่งจะพร้อมส่งมอบในมกราคม 2564 อีกจำนวน 12 หน่วยยิง ในอนาคตมีแผนที่จะนำเครื่องยิงลูกระเบิดขนาด 120 มิลลิเมตร แบบลากจูง ที่ประจำการอยู่ในหน่วยต่างๆของกองทัพบกจำนวน 433 กระบอก ให้เป็นแบบอัตราจรล้อยาง โดยติดตั้งบนรถบรรทุกขนาด 1/1/4 ตัน ทาทา LPTA 715 ซึ่งกองทัพบกจัดหาใหม่ และเป็นรุ่นเดียวกับรถรองเครื่องยิงลูกระเบิดของเทคโนโลยี ATMM โครงการวิจัยและพัฒนาปืนเล็กยาวขนาด 5.56 มิลลิเมตร ได้ร่วมกับภาคเอกชน และสถาบันเทคโนโลยีช่างกลปทุมวัน ทำการวิจัยและพัฒนาปืนต้นแบบมาตรฐาน ลำกล้องยาวขนาด 20 นิ้ว และแบบไรเฟิลจู่โจม ลำกล้องยาว 14.5 นิ้ว โดยนำเอาคุณสมบัติเด่นของ AK47 ที่มีความทนทาน และปืนเล็กยาว M16 ที่มีความแม่นยำและคล่องตัว เข้ามาผสมผสานกัน ทำให้ได้ต้นแบบที่มีความแข็งแรงทนทาน ปฏิบัติการยิงได้ทุกสภาพลมฟ้าอากาศ น้ำหนักเบา มีความคล่องแคล่วในการใช้งาน มีความแม่นยำ และระยะยิงหวังผลไกลสุดตามมาตรฐานนาโต้ ซึ่งลำกล้องยาวขนาด 20 นิ้ว มีระยะยิงหวังผลไกลสุด 400 เมตร ลำกล้องยาวขนาด 14.5 นิ้ว มีระยะยิงหวังผลไกลสุด 250 เมตร นอกจากนั้นยังมีคุณลักษณะที่สำคัญคือ สามารถยิงได้ทั้งคนถนัดซ้ายและขวา โดยพัฒนาให้มีปุ่มปลดล็อกซองกระสุน และปุ่มปลดล็อกถูกเลื่อนทั้งด้านซ้ายและขวา มีแรงรีคอยที่น้อยกว่าปืนเล็กยาว M16 ทั้งนี้องค์ประกอบชิ้นส่วนของปืน80%ผลิตขึ้นเองในประเทศ ปัจจุบันกำลังดำเนินการผลิตปืนเล็กยาวต้นแบบจำนวน 16 กระบอก เพื่อเข้าทำการทดสอบมาตรฐานของคณะกรรมการมาตรฐานยุทโธปกรณ์กระทรวงกลาโหม โครงการวิจัยและพัฒนาสายการผลิต ระบบกล้องโทรทัศน์วงจรปิดเชิงอุตสาหกรรม ที่มีความมั่นคงปลอดภัยสูง เพื่อให้หน่วยต่างๆใช้นวัตกรรมที่ผลิตได้เอง ในส่วนของชนวนหัวกระทบแตกไวถ่วงเวลาสำหรับลูกระเบิดยิงทุกชนิด ได้ทำการวิเคราะห์วิจัย ระดมความคิดของนักวิจัย ทั้งทางวิทยาศาสตร์ วิศวกรรม โลหะวิทยา รวมถึงภาคเอกชนภายในประเทศ ถอดแบบชิ้นส่วนขนาดเล็กออกมา จนสามารถผลิตชนวนหัวได้เองอย่างมีมาตรฐานสากล สำหรับชนวนหัวกระสุนปืนใหญ่ขนาด 105 มิลลิเมตร และ 155 มิลลิเมตร อยู่ในระหว่างวิจัย เพื่อให้สามารถผลิตกระสุนปืนใหญ่ได้อย่างครบนัดในอนาคต รวมทั้งผลิตดินกระสุนปืนเล็กขนาด 5.56 มิลลิเมตร เพื่อผลิตกระสุนปืนเล็ก จำหน่ายให้กองทัพบกและกองทัพสิงคโปร์จำนวน 120,000 นัด ในส่วนของกองทัพบก สามารถผลิตกระสุนปืนเล็กขนาด 5.56 มิลลิเมตร กองทัพเรือสามารถผลิตกระสุนฝึกขนาด 30 มิลลิเมตร สำหรับปืนเรือและ BTR-3E1 กองทัพอากาศได้ผลิตอากาศยานไร้คนขับ สถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศได้ทำการวิจัยและผลิตยานเกราะล้อยาง สะเทินน้ำสะเทินบก และอากาศยานไร้คนขับขนาดเล็ก การจัดตั้งนิคมอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม ได้จัดตั้งและพัฒนาศูนย์บริการข้อมูลด้านอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ เพื่อเป็นศูนย์กลางรวบรวมข้อมูล แหล่งศึกษา ค้นคว้า วิเคราะห์ข้อมูลอาวุธยุทโธปกรณ์ วิเคราะห์อำนาจกำลังรบเปรียบเทียบ และนำไปสู่การวิจัยพัฒนา โดยได้ศึกษาดูงาน และร่วมมือกับสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล เพื่อเป็นแนวทางการพัฒนานำเทคโนโลยี และนวัตกรรมดิจิทัลมาประยุกต์ใช้กับอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ และการบริหารจัดการข้อมูลขนาดใหญ่ หรือ Big Data สำหรับนำมาวิเคราะห์ วางแผนใช้ประโยชน์ด้านอุตสาหกรรมป้องกันประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพ การดำเนินการดังกล่าวเป็นการสนับสนุนแนวทางการจัดตั้งนิคมอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ เพื่อร่วมมือกับภาคเอกชนทั้งในและต่างประเทศ ในการผลิตและซ่อมอาวุธยุทโธปกรณ์ เพื่อใช้ในราชการ และการผลิตเชิงพาณิชย์ โดยมีเป้าหมายการส่งเสริมให้ประเทศไทย เป็นศูนย์กลางด้านอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของภูมิภาคอาเซียน ซึ่งได้ทำการศึกษาและสำรวจพื้นที่ พบว่าบริเวณตำบลหนองกุ่ม อำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรี เป็นพื้นที่ที่มีความเหมาะสม มีเนื้อที่ประมาณ 3,500 ไร่ ปัจจุบันอยู่ในระหว่างการขอใช้ประโยชน์จากกองทัพบก ควบคู่กับการจัดทำผังแม่บท การใช้ประโยชน์ที่ดินในรูปแบบการบริหารเป็นนิคมอุตสาหกรรมป้องกันประเทศเชิงนิเวศ ที่มีการรวมกิจการลงทุนในพื้นที่เฉพาะที่มีระบบป้องกัน และมาตรการเชิงรุกทางสาธารณสุข มีระบบนิเวศที่ดี สอดรับกับสถานการณ์โรคอุบัติใหม่ หรือ New Normal โดยได้จัดตั้งคณะทำงานศึกษาความเป็นไปได้ร่วมกับกระทรวงอุตสาหกรรม การนิคมแห่งประเทศไทย และสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ ขณะนี้มีภาคเอกชนจากหลายบริษัททั้งในประเทศและต่างประเทศ สนใจที่จะเข้ามาร่วมลงมือ ร่วมลงทุน ถือเป็นการเปิดแนวคิดใหม่ในการปฏิรูปอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทย สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติที่ต้องการเพิ่มขีดความสามารถ สร้างความพร้อมรบให้กับเหล่าทัพ เป็นหลักประกันด้านความมั่นคง และสะท้อนการพึ่งพาตนเอง ส่งเสริมความก้าวหน้าทางเศรษฐกิจ สร้างงาน สร้างรายได้ให้กับประเทศ ตอบสนองนโยบายรัฐบาล เพื่อให้อุตสาหกรรมป้องกันประเทศ เป็นอุตสาหกรรมเป้าหมายที่ 11 อย่างเป็นรูปธรรม นำพาประเทศไปสู่ความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนต่อไป คิดค้นสร้างเทคโนโลยีวิถีใหม่ สร้างรายได้ เสริมเศรษฐกิจ สลิดค่า ร่วมสร้างงานขับเคลื่อนไทยให้วัฒนา ความก้าวหน้าจากยั่งยืน ผืนดินไทย